สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนุ่นนะคะ หนูซื้อบ้านที่โครงการพฤกษา 13 ค่ะ กับ Naphat Property ค่ะ ฝ่ายขายก็คือเป็นน้องเบนค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพเกี่ยวกับโปรแกรม ค่ะ ดีใจค่ะ ก็เป็นหลังแรกเลยที่ให้กับครอบครัว แล้วก็ทำให้ คุณพ่อคุณแม่อยู่ค่ะ ให้คำปรึกษาทุกด้านเลยค่ะ แล้วก็ ไวมีอะไรปรึกษาก็ถามตอบได้ตลอดค่ะ ก็ให้รายละเอียดเยอะพาไปดูหลายหลัง ก็ได้จนที่หลังที่ถูกใจค่ะ ก็แนะนำนะคะให้มาที่ที่นะคะ ลองมาเลือกซื้อหรือเลือกดูได้ค่ะ อยากซื้อบ้านให้นึกถึง Naphat Property นะคะ บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ